รถบรรทุกหกล้อขนยางแผ่นรมควันชั้นสามเต็มคัน ขับออกมุ่งหน้าสู่บริษัทส่งออกยางพาราชั้นนำในพื้นที่ภาคใต้ ภายใต้การคัดคุณภาพโดยผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการอบรม เป็นหนึ่งในกิจกรรม ตลาดเครือข่ายตลาดกลางยางพาราที่ลดต้นทุน ลดขั้นตอนการทำงาน อำนวยความสะดวกในการดำเนินการ แต่ยังคงคุณภาพและราคา เช่นเดียวกับตลาดกลางยางพารา สหกรณ์กองทุนสวนยางควนเปลจำกัด จัดตั้งขึ้นตามนโยบายส่งเสริมสถาบันเกษตรกร ของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยาง รวมกลุ่มรับซื้อผลผลิตน้ำยางสดจากสมาชิก และนำมาแปรรูปเป็นยางแผ่นรมควัน ลดผลกระทบจากสภาวะราคายางผันผวน
ทางสหกรณ์ควนเปล มีการดำเนินงาน ทำให้สภาพ ชีวิตของสมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
การผสมปุ๋ยใช้เองเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นการบริการสมาชิกและสอดรับกับกิจกรรมการเป็นจุดจ่ายปุ๋ยของผู้รับการปลูกแทนของการยางแห่งประเทศไทย นอกจากนี้สหกรณ์ยังมีกิจกรรมร่วมกับชุมชนในทุกโอกาส และมีกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานอื่นๆมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาสหกรณ์ให้มีความก้าวหน้าเป็นที่พึ่งของสมาชิกและชุมชน
การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนำยางแผ่นจากสหกรณ์กองทุนสวนยางควนเปลจำกัด ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ไม้กวาดน้ำยางจากยางพารา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมและพัฒนาการใช้ยางพาราในประเทศ
น้ำยางแต่ละหยดจากต้นยางของเกษตรกร รวบรวมสู่ตลาด ตลอดจนแปรรูปกลายเป็นผลิตภัณฑ์ถึงผู้ใช้ สหกรณ์กองทุนสวนยางควนเปลจำกัด ได้ทำหน้าที่เป็นโซ่ข้อกลางเพื่อสร้างรายได้หล่อเลี้ยงชีวิตทั้งสมาชิก และชุมชนชาวสวนยางให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน